คู่รักบางคู่นะคะ สงกรานต์อาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวด้วยกันด้วยหน้าที่การงานหรือว่าอยู่ต่างถิ่น อยู่ห่างไกลกันหรือว่า อ่า ความจำเป็นหลายๆอย่างทำให้ห่างกันเนี่ย ณ ตอนนี้ห่างกันไป สองสาม วันเนี่ย เขาคิดถึงคุณไหม หรือว่าเขาแอบมีใครหรือเปล่านะคะ ล้วงคนของใจนะ ไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ด้วยกันหรือห่างกันช่วงนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาทำอะไรอยู่ เขาอยู่กับใคร <laughs> อยู่กับใคร โอ้โห คุณนะคิดถึงเขามากเลยนะ นอนไม่หลับเลยแหละเมื่อคืน นี่ใบแรกคือตัวคุณนะ ใบที่สองคือเขา โอ้โห เขานั่งเอกเขนกนะคะ อยู่บ้านสุขสบายใจไม่ได้ไปไหนนะ อยู่กับครอบครัว แต่ถามว่าคิดถึงคุณไหม คิดถึงแหละนะคะ แต่ก็นะคะ คิดถึงแบบสบายๆโอ้โห เขาจะหนีเที่ยวแล้วคุณ เขาไม่ได้คิดถึงคุณอย่างที่คุณคิดถึงนะเนี่ย ใจร้ายจังนะคะ คนคนนี้นะคะ ใครมาเจอคลิปนี้ นี่คือพลังงานของคุณนะ เทศกาลสามวันที่ห่างกันเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันกับคู่รัก หรือห่างกันไปเนี่ย คุณคิดถึงเขามากมาย นอนไม่หลับเลย ส่วนเขาเหรอ นั่งเอกเขนกนะคะ แถมยังจะหนีเที่ยวด้วย ไม่ได้สนใจคุณเลยนะคะ ไม่ให้กำลังใจ แถมยังหนีเที่ยวอีกนะเนี่ย ดูแล้วเขาน่ากำลังจะไปเที่ยวเนาะ อิสระเต็มที่แล้ว วันนี้วันของฉันอะไรอารมณ์นั้นนะคะ โอ้ยนะคะ สามวันทำให้เปลี่ยนไปเหรอ ขอดูอีกสองใบซิเปลี่ยนจริงไหม โอ้ แต่ก็แอบคิดถึงอยู่นะคะ แต่ก็เป็นวันที่ฉันจะต้องเที่ยวแล้วว่านะ เพราะฉะนั้นให้ให้โอกาสเขาเถอะนะ สำหรับใครที่มีความรักห่างกันในช่วงสงกรานต์เนี่ย เขาหนีเที่ยวคุณแล้วนะคะ เขาเฉยๆ เขาไม่ได้อะไร แต่พอหลังจากเที่ยวจบ สามวันถัดไปเนี่ย เขาจะต้องมานั่งคิดถึงคุณมาก จะรีบบึ่งขับรถกลับมาหาคุณเลยแหละนะ <laughs> อ่ะ โอเค ความรักของใครมารับไปด่วน ความรักของใครมารับไปด่วนคู่ของคุณวันนี้เขาหนีเที่ยวนะคะ แต่ยังไงอีกสองวันเขาจะกลับมาหาคุณนะคะ คิดถึงเช่นกันนะ แต่ช่วงนี้แบบเป็นวันของฉันและขอฉันอิสระสักพักเถอะ สักสามวันก็ยังดีนะคะ เที่ยวใหญ่เลยนะ คู่ของคุณตอนนี้นะ อืม